จริงค่ะทุกคน
และ ซองกาแฟทั่วๆไป
โอเคเข้ามาในแมปเลยนะ
อ้างว่ามียาเสพติดในเมื่อ
เราได้สร้างไว้แล้ว
มาให้
สร้างไว้
ช่องทางติดต่อทันทีและเปลี่ยนนายบัญชี
ลืมปิด Wi-Fi ขอโทษดีค่ะ
ไปวันที่เขาโอนมา
แป๊บนึงนะ ทนดูจงจบแล้วก็เลยแล้วกัน จะจบแล้ว ได้ดูโฆษณาฟรีเลย ลืมปิด Wi-Fi
แต่พอไปตรวจค้นในห้องพักก็ไม่เจอยาเสพติดแต่ยอมรับว่าได้เสพยา
โอเค จอดำแป๊บ นี่
ตอนนี้นะคะน้องชอบของเองมาตัดต่อใส่เพลงเท่านั้น
โอ้โห
ชัยมงคลเลขาธิการปปสได้เข้า
เรายอมแหลก
โพสต์ขาวบอกว่าจากการสืบสวนติดตาม
ว่าแต่ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ไปถึงเวลาในเกมนะ โอเคยังเช้าอยู่
เรียกสอบสวนผู้ที่สั่งซื้อไปกว่า 90 คนตอนนี้ก็ยังไม่
แล้วก็ สิ่งนี้ก็ ไม่ได้สอนทำนะ แต่ทุกคนน่าจะเคยทำ นี่แบบนี้ ต้องเล็งมันแม่นมันแม่นมันแม่น เราก็จะได้แบบนี้ โอเค และพื้นที่เรียบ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  เรียบเรียบ ถ้าเสียงดังขออภัยนะคะ ไปถึงในเกม มา ไปหมู่บ้านกัน หมู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก
บุกเข้าไปฟันคอนายสุพันธ์แก้วเกื้อและนางเพ็ญนภาอ้อยเต็งคู่สามีภรรยา
โอ้โหแหลก ช่วยด้วย
ที่บ้านพักตำบลห้วยนางอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
ทุกคนแหลก
ไปตรวจสอบไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่ามีทรัพย์สินสูญหายแต่อย่างใดตำรวจสืบสวนของสภ.ห้วยยอดร่วมกับ
โอเค
พิเศษ
จบ
ปิดล้อมบ้าน
มันแหลกแหลกก็ค้าง ค้าง แล้วก็ค้าง
และจับกุมนาย
ใช่
นิ่มนวลอายุ
มันแหลกแล้วก็ค้าง
ได้พร้อมกับของกลางก็คือ
แต่ว่ามีไอเดียหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
และมีดพร้าเปื้อนเลือดอีกทั้งมี เลือดที่พวงมาลัยรถกระบะ ก็ ด้วย นายอรุณพรอ้างว่า
โอเคเราจะต้องเสิร์ชใหม่นะ
แกล้งมานานกว่า3 ปีไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ตนเองนั้น
อ๋อ ลืมเปิด Wi-Fi
รวมไปถึงทุกๆเรื่องเกี่ยวกับตนเองก็เอาไปพูดในทางไม่ดีค่ะจึงเสพยาบ้า2 เม็ดพร้อมกับดื่มน้ำกระท่อมย้อมใจก่อนที่จะคว้ามีดพร้าและมีดปลายแหลมขับรถกระบะออกจากบ้าน
เปิดสิเปิด โอเค เปิดได้แล้ว
เพียงคนเดียวแต่ว่านางเพ็ญนภาเห็นเข้าพอดีจึง
นะ
ความด้วยค่ะ
นี่ไง โอเค แอปนี้ไม่ต้อง ทำอะไรเลยนะคะ เรามาดูคำอธิบายตรงนี้แป๊บนึง
ก็ได้นำตัวผู้ต้องหามาสอบสวนเพิ่มเติมก่อนจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านผู้เสียชีวิตและบ้านผู้ต้องหา
เจอคำว่ามีม
แต่ละจุดก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเพราะว่ากลัวจะเกิดเหตุการณ์รุนแรง
รีมิกภาพและสติกเกอร์ที่แก้ไขได้ฟรีให้เป็นคอน
ขณะที่ผู้ต้องหายังให้การวกวนเพราะยังมีอาการจากการเสพยาบ้า ระหว่างสอบสวนบอกว่าฆ่าภรรยาก่อนแต่ระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพบอกว่าฆ่าสามีก่อนเบื้องต้นก็ได้แจ้ง2ข้อหาหนักนะครับก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและเสพยาเสพติดครับ
ลาและมีมจริงๆจริงเหรอ
ไปดูอีกหนึ่งคดีนะคะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุงค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ควนขนุนเหตุที่มีคนร้ายใช้อาวุธปืนลูกซอง AK
Very good ก็คือสำหรับตัด ต่อคลิปหรือทำ intro เราก็จะใช้แอปอะไรสักอย่างหนึ่งนี่เนี่ย
ยิงถล่มบ้านชาวบ้านที่
ก็คือแอป
อำเภอควนขนุนตำรวจกำลังตรวจสอบนะคะว่าสาเหตุนั้นมาจากเรื่องใดซึ่งตอนนี้คู่กรณีของเรื่องด้วยกันตอนนี้กำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อนำไปขยายผลค่ะ
อาแกลกอีกแล้ว หรือเปล่า แอปนี้นะ ถ้าจะใช้ตัดต่อวิดีโอ ส่วนแต่งรูปก็อันนั้นแหละ
ตำรวจสภ.ควนขนุนจังหวัดพัทลุงตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืน M6 ยิงถล่มบ้านหญิงอายุ
และมีบางสิ่งบางอย่าง เอ้ยกดผิดกดผิด
57 ปีริมถนนสายบ้านสาราเนวัดบ้านจักรยานยนต์พ่วงจอดรออยู่หลบหนีไปอย่างรวดเร็วครับ
เดี๋ยวขอตัดไปเลยแล้วกัน มีใครอยู่โรงเรียน เรียน เดี๋ยวก่อนนะ
ตำรวจของสภ.ควนขนุนและทีมสายสืบของตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ก็เสิร์ชแล้วมันมาเจอนี่นะ
พบว่าปรากฏว่าป่านั้นถูกกระสุนปืนเป็นรูพรุนหลายจุดค่ะ
โอ้โหดูโอ้โห
นอกจากนี้กระสุนปืนยังทะลุเข้าไปในบ้านถูกผนังห้องโถงได้รับความเสียหายด้วยและบริเวณถนนหน้าบ้านนั้นก็ยังพบปลอกกระสุนปืนอีก11ตกกระจัดกระจายกว่า20ปลอกตำรวจจึงเก็บไปตรวจสอบเพื่อจะหาความเชื่อมโยงกับคนร้ายค่ะ
พร้อมเพียง ท้องฟ้าใช่เลยบรรยากาศดี เห็นอะไรไหม ไม่น่าไม่น่า เห็นเต็มๆเลย อันนี้เหมือนมันช่วงอะไรสักอย่างหนึ่งอะพฤษภา มั้ง เพราะมันยังไม่มีเขาเรียกว่าไง ยังไม่มีทางตรง นี่ตรงนี้ตรงนี้ ทางตรงนี้ สมบูรณ์นะ อ่ะ จะมาเล่นอะไรไม่รู้
ส่วนปมเหตุเบื้องต้นตำรวจตั้งไว้2ประเด็นคือขัดแย้งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายเนื่องจากผู้ชายเจ้าของบ้านมีประวัติจับกุมคดียาเสพติดและอาวุธปืนพ้นโทษออกมาเมื่อปี 2560 ซึ่งตำรวจเคยเข้าตรวจค้นบ้านหลายครั้งแต่ก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายรวมทั้งขัดแย้งเรื่องปัญหาแนวเขตที่ดินเพราะว่าคนในบ้านเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินใกล้เคียงครับ
ให้ เช็คหน่อยสิ มาถูกทางปะเนี่ย ผิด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  มันจะต้องแบบ ที่จริงแล้วจุดของเราก็คืออยู่กลางป่านั่นเองเอาเฮ้ย นี่
ส่วนอีกหนึ่งคดีนะคะที่คนร้ายใช้ปืนยิงประธานต่อต้านยาเสพติดจังหวัดน่านเสียชีวิตตำรวจตั้งเป้าประเด็นเรื่องนี้ไว้3 ประเด็นด้วยกันค่ะ
ถ้าเห็นอยู่นอกบ้านก็ ไม่ใช่เด้อ เห็นรูปชาร์จไหมใครจะไปชาร์จข้างนอก และนี่มันก็ตอนกลางคืน
หลังจากที่เกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงนายชาญพลอินทรากูอายุ 65 ปีประธานต่อต้านยาเสพติดจังหวัดน่านเสียชีวิตภายในสวนยางพาราหมู่บ้านคลองคำตำบลร่องอำเภอทุ่งช้างตำรวจตั้งปมสังหารไว้ 3ประเด็นคือปัญหาด้านการเงินซึ่งนางสาคลมีที่ดินจำนวนหนึ่ง
นี่ คือไม่ได้ยืนถ่ายอยู่หน้าบ้าน ถ้าจะออกก็ออกแบบนี้จึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หรืออาจขัดแย้งเรื่องเกี่ยวกับขบวนการค้ายาเสพติดและปัญหาเรื่องชู้สาวนะครับ
ผมว่าจะถูกทางอะ
อย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานแวดล้อมและผู้ใกล้ชิดค่ะโดยจะมีการประสานไปยังตำรวจภูธรภาค
ผิดทาง เอ๊ะหรือว่าทางนี้
5 ในการขอกำลังตำรวจเพื่อมาคลี่คลายคดีนี้ค่ะ
ตรงอย่างเดียว
ได้ นำทีมนะครับสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดน่านนะครับไป
นั่นแหละ ใช่เลย ถูกทาง
อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
และประเด็นก็คืออยู่กลางป่าด้วยนะบ้าน
เนื่องจากว่าเกิดไปประม
นี่เลย เห็นทุ่งป่าไหม นั่นก็แปลว่า ก็คือต้องนอนเวลาวนนั่นเอง และเวลาเรียน ถ้านอนเวลาวนตอนกลางคืนพอดีนี่ หมายถึงว่านอนตอนเช้าอะ จบเลยนะ โอเค เข้าไปดูในแอปดีกว่า โอเค โนโรเปีย อันนี้ลาก่อนละมั้ง ไหนดูหน่อยสิ อันนี้กรุงเทพก็ถูกแล้ว อันนี้ตี 3อันนี้เที่ยงคืน อันนี้ 2 ทุ่ม ส่วนอันนี้ก็1 ทุ่มละมั้ง อันนี้ก็5 โมง อันนี้ก็3 โมง อันนี้ก็1 โมงเย็นละมั้ง อันนี้ก็เย็นไม่ใช่สิกลางวัน อันนี้ก็11 โมง อันนี้ก็10 โมง อากแหลก ถ้าเสียง กด ที่มันอยู่ข้างนอกก็ขออภัยด้วยนะคะ เข้าแป๊บเดียว ทำไมไฟล์มันลดเยอะขนาดนี้เนี่ย อย่างนี้มันไม่ได้ มันโกง เอ๊ะ หรือว่าเราลืมลบวิดีโอ หรือเปล่านะ ขอตัดแป๊บหนึ่ง โอ้โห ก็ เอาไว้วันหลังแล้วกันนะคะ โอเคจบ